กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในที่สุดแล้วผมถึงเวลาที่ทุกคนเนี่ยรอคอยกันแล้วผมการเปิดตัวของ Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดวางจำหน่ายให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อกันได้แล้วผม เพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้พี่ลิงก็จะทำการรีวิวอัปเดตข้อมูลล่าสุดของตัว patch Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า และก็ข้อมูลของรางวัลต่างๆที่อยู่ใน Battle Pass ตัวนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลย แต่ก่อนเราจะไปดูคลิปในวันนี้ผมสำหรับใครที่มีปัญหาในการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ของตัวปืน ว่าไม่รู้จะปั๊มที่ไหนดีปั๊มยังไงให้เวลขึ้นไวที่สุดเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปเก่าของพี่ลิงนะก็จะเป็นเทคนิคในการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ปืนให้ตันภายใน หนึ่ง ชั่วโมงครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ description นั่นเองนะสำหรับคนที่สนใจ กลับมาต่อเนื่องเลยผมกับราคาของตัว Battle Pass ตอนนี้เนี่ยราคาก็ยังคงมีเหมือนเดิมครับผมก็คือตัวพรีเมียมปกติแล้วก็ Premium Plus สำหรับราคาพรีเมียมแบบปกติสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายงบน้อย หรือว่าสายที่อยากจะเติมให้คุ้มค่ามากที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี และสำหรับคนที่ซื้อแบบ Premium Plus ผมราคาก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งครับผมเป็น เก้าร้อยหกสิบ ซี พี แต่สิ่งที่เราได้มากกว่าก็คือเราเนี่ยจะเพิ่มเลเวลฟรีอีก สิบสอง เลเวลซึ่งมันถูกกว่าในกรณีที่เราไปซื้อแยกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คำแนะนำยังคงเหมือนเดิมก็คือใครเป็นสายงบน้อยมีเวลาเล่นเยอะก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยซื้อตัว สี่ร้อยสี่สิบ ครับผมแต่สำหรับคนที่มีเวลาในการเล่นน้อยไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นก็แนะนำว่าซื้อตัว Premium Plus ผมเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้นไปถึงเลเวลห้าสิบได้ไวกว่านั่นเองก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะชอบแบบไหนนะสำหรับโดยส่วนตัวของพี่ลิงเนี่ยแน่นอนว่าพี่ลิงเนี่ยมีเวลาเล่นค่อนข้างน้อยผมก็เลยจะแนะนำว่าซื้อตัว เก้าร้อยหกสิบ ซี พี ไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่านะ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าอะไรเลยผมเนื่องด้วยตัว Premium Plus เนี่ยมันเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ยิ่ง boost การฟาร์มของเราเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยก็เลยซื้อไปเลยครับผมค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนั่นเองนะก็เปิดมาปุ๊บได้เลเวลฟรีเนี่ยสิบสองเลเวลทันทีนะสังเกตว่าเลเวลของเราเนี่ยค่อยๆแบบปรับ interface ใหม่ด้วยนะค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะเปิดมาเนี่ยก็จะเป็นเลเวลสิบสามทันที ในคราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราเปิดมาเนี่ยเราก็จะมีตัวละครฟรีเพิ่มขึ้นเข้ามาแบบมหาศาลผมซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยก็มีแจกฟรีถึงสี่ตัวสำหรับตัวละครระดับ Epic และ skin ปืนระดับ Epic เนี่ยก็มาก สี่ถึงห้า กระบอกด้วยกันนะผมเพราะฉะนั้นใครเป็นสายสะสมปืนก็อย่างเช่นปืน Chopper เนี่ยที่เป็นลายแปลกๆแบบแบบสายสะสมมากๆเนี่ยก็น่ากดใช้งานมากๆเลยนะสำหรับในซีซั่นนี้นั่นเองนะ แล้วก็ตามมาด้วยส่วนตัวปืนเรื่อยๆครับผมที่เป็นของประกอบอื่นๆและตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวสำหรับคนที่ปลดล็อกแบบรวดเร็ว เดี๋ยวก็ตามมาด้วยการซื้อหน้าตาของ Level One Pass ที่มีการปรับ interface ตัวใหม่จากตอนแรกที่จะบังคับซื้อหนึ่งเวลห้าเวลสิบเวลเนี่ยแต่ตอนนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยต้องการซื้อกี่เวลครับผมอันนี้ก็จะไม่เป็นการบังคับในเรื่องของการใช้งานของตัว Battle Pass แล้วนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เป็นสายรีบครับผมอยากรีบเวลกดเร็วขนาดไหนอีกขี้เกียจเล่นขนาดไหนก็สามารถใช้ ซี พี ในการรีบอัพเลเวลได้ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดอะไรนะก็คือเลเวลห้าสิบเป็นขั้นต่ำเป็นคำแนะนำนะ แล้วต่อมาด้วยคำถามที่หลายคนเนี่ยสงสัยผมก็คือค่า ซี พี ในคราวนี้เนี่ยจะวนกลับมาเท่าเดิมหรือเปล่า ก็จากพี่ลิงไปนับมาผมโดยรวมเหมือนค่า ซี พี เมื่อเมื่อเราเก็บเลเวลถึง ห้าสิบ ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าค่า ซี พี ของเราเนี่ยจะได้กลับมาเท่าเดิมผมก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี ทำให้เราเนี่ยสามารถวนใช้ ซี พี ในคราวนี้เนี่ยในการซื้อ อี พี ในคราวหน้าได้ด้วยครับผม เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าใครอยากจะให้คุ้มค่าได้มากที่สุด ก็ซื้อตัว สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี แล้วก็เก็บเลเวลถึง ห้าสิบ เราจะมี ซี พี พอในการเปิด Battle Pass ฟรีในคราวหน้านะ มาอัปเดตในส่วนของรางวัลใน Battle Pass กันบ้างดีกว่าครับผมเลเวลหนึ่งเนี่ยแบบพรีเมียมที่เราปลดล็อกแล้วเนี่ยก็จะมีปืนตัวละครตัวใหม่ครับผม ปืนชอปเปอร์ในระดับ Epic มีตัวในส่วนตัวอวตารอันใหม่ มีในส่วนตู้ติ้งอันใหม่ครับผม มีสเปรย์ปืน ปลดล็อก ซี พี ปลดล็อกค่า C ได้คลาสใหม่ ได้ในส่วนตัวอ่าเขาเรียกว่านะ trophy ใหม่ ตัวลายล่อนใหม่ แล้วก็พวกลายต่างๆที่เป็นคลาสผม ปืน เอ็ม สี่ ระดับ rare ตัวละครตัวใหม่ต่อมาผมเลเวลสิบสอง score streak ชิ้นใหม่ล่าสุดครับผมที่เป็นตัวตั้งป้อมก็อยู่ที่เลเวลสิบสี่ เลเวลสิบห้า จะเป็นกระเป๋าประจำซีซั่นนี้ผม สิบหก ก็จะเป็นตัวคลาสซอมบี้ สิบแปด อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคลาส shield อันใหม่ สิบเก้านะเป็นตัวรถถังครับผม และ ยี่สิบ เป็นปืน Striker ที่พี่ลิงบอกเลยว่า Striker เนี่ยมันแอบ buff มาโกงมากเลยนะ มันไม่ได้โกงในโหมด เอ็ม พี นะ แต่ว่ามันไปโกงในโหมด Battle Royale นะ โกงยังไง เดี๋ยวรอละเอียดพี่ลิงทำคลิปแยกแล้วกันนะ ยี่สิบเอ็ด ระวังของผู้เล่นสายฟรีผมเป็นปืนใหม่ล่าสุด Kilo Bolt Action อันนี้เนี่ยก็จะเป็นระดับ Uncommon ครับผม คือสายฟรีเนี่ยการันตีว่าได้ปืนนี้ทุกคนเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่เติม Battle Pass นิดนึงเนาะ เลเวลยี่สิบสี่ผมได้ skin มีดอันใหม่ เลเวลยี่สิบห้าเป็นปืนน่าจะเป็น เอ็กซ์ พี อาร์ ห้าสิบ ยี่สิบหก เป็น skin คลาสหมอ ยี่สิบเจ็ด เป็น ซี พี ยี่สิบแปด เป็นมอไซค์ ยี่สิบเก้า เป็นคลาส Airborne ที่ โอ้ ลายสีทองครับผมก็สวยดีนะ เลเวลสามสิบ เป็นปืน เอ็ม สิบหก ระดับ Epic ที่เป็นลายใหม่ครับผม เลเวลสามสิบเอ็ด เป็นลายเรืออันใหม่ สามสิบสอง เป็น ซี พี สามสิบสาม เป็นแต้ม C สามสิบสี่ เป็นลายมีดใหม่ สามสิบห้า เป็นตัวละคร Epic ตัวใหม่ สามสิบหก เป็นปืน อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า ยู ลายใหม่ สามสิบเจ็ด ก็เป็น ซี พี ใหม่ สามสิบแปด เป็น Calling Card ใหม่ สามสิบเก้า อันนี้ก็เป็นปืนพกลายใหม่ และก็ สี่สิบ ปืน คิว คิว เก้า ระดับ Epic ครับผมที่ skin เนี่ยโคตรเท่นะ ใครยังไม่มี คิว คิว เก้า Epic เนี่ย ตอนนี้ก็สามารถหาได้จาก Battle Pass คราวนี้นะ เป็นหนึ่งปืนที่เรียกได้ว่าคนนิยมใช้งานมากครับผม หลังระบบ gunsmith เข้ามาเพราะปืนเนี่ยโคตรนิ่งและไร้แรงดีดยิงไกลได้ด้วย ในส่วนของ คิว คิว เก้า เดี๋ยวพี่ลิงจะทำคลิปรีวิวแยกไว้ให้นั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่น่าใช้งานมากเป็นอันดับต้นๆเลยในตอนนี้ สี่สิบเอ็ด ปืนฟรี บี วาย สิบห้า สี่สิบสอง เป็นแต้ม ซี พี สี่สิบสาม แต้ม C สี่สิบสี่ ครับผม สเปรย์ใหม่ สี่สิบห้า ลายคลาสใหม่ของตัวแท็บที่เพิ่งโดน nerf มา สี่สิบหก ครับผมเป็นตุ้งติ้งลายทหาร สี่สิบเจ็ด เป็นตัว ซี พี สี่สิบแปด อันนี้เป็นลายเฮลิคอปเตอร์ สี่สิบเก้า เป็นท่า emotion ท่าใหม่ผมกับท่ากดยอมแพ้ เออ อันนี้ก็ถือว่าเอาไว้ป่วนศัตรูได้ดีเหมือนกันนะสำหรับท่านี้ผมใครชอบเนี่ยก็สามารถเก็บกันได้นะ แล้วก็เลเวลห้าสิบสำหรับสายฟรีเป็น ยู แอล เจ็ดสามหก เลเวลห้าสิบ ที่เป็นสายเติมจะเป็นปืนใหม่ล่าสุด Kilo Bolt Action ในระดับ Epic ตัวละครตัวใหม่ประจำซีซั่น Calling Card ระดับ Legendary และสุดท้ายกรอบรูปประจำซีซั่นนี้ผมที่ ว้าว โคตรอลังการงานสร้างครับผมทองเหลืองอลามเลยนะก็ใครอยากได้เนี่ยก็ต้องเก็บให้ถึงเลเวลห้าสิบกันนะ ต่อมากับการอัปเดตเพิ่มเติมของตัว comics ต่อเนื่องเลยผมซึ่งตอนแรกนึกว่าจะเป็นการย้อนเวลานะกลายเป็นว่าคราวนี้จะเป็นการเล่าเรื่องของคุณปู่นั่นเองนะ อัปเดตต่อเนื่องเลยผมสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมที่อัปเดตมาใน patch ล่าสุดตัวนี้ผม อย่างแรกเลยผมกับการ re-season rank ที่ หก ตอนนี้ก็เป็นทางการแล้วว่าเริ่มเข้าสู่ซีซั่นใหม่แล้วอย่าลืมที่จะเข้าไปเก็บเลเวลแล้วก็ฟาร์มหาของกันได้นะในส่วนของรางวัลต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้คร่าวๆตามนี้เลยผมที่น่าสนใจเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในโหมด เอ็ม พี เนี่ยก็จะมีในส่วนตัว skin ที่เป็นขวานโยน ต่อมาผมก็จะเป็นส่วนตัวปืน chopper ที่เป็นระดับ rare สำหรับคนที่พลาดในครั้งที่แล้วไปผมตามด้วยเครื่องประดับครับผมตุ้งติ้งที่เป็น charm ลายเรือดำน้ำเรือดำน้ำนี่ก็รู้ๆกันอยู่ครับผมก็คือเรือดำน้ำ <laughs> ระดับ Master ครับผมจะเป็นปืน คิว คิว เก้า ระดับ Epic อีกเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครพลาดที่ได้จากการเติม Battle Pass เนี่ยก็สามารถมาหาได้ในโหมด เอ็ม พี นะกับการลง rank แล้วก็สุดท้ายผมกรอบรูป Legendary ของโหมด เอ็ม พี และทางฝั่งของโหมด Battle Royale ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะผมมีการปล่อยในส่วนของตัวไอเทมต่างๆที่เป็น skin ที่ใช้งานในโหมดของ Battle Royale แต่ที่น่าสนใจผมก็จะมีระดับ Pro สองที่เป็นลายของรถถังที่แบบโอ้โหเหลืองทองอลามอันนี้ก็สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ระดับ Pro ห้าผมเป็น Calling Card ลายใหม่ที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะก็จะเป็นระดับ Epic ครับผมตามด้วยตัวละครประจำ rank ครับผมในระดับ Master สองแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็เป็นกรอบรูปของตัวละครตัวใหม่ อัปเดตเพิ่มต่อเนื่องด้วยกิจกรรมตัวใหม่เป็น quest ประจำซีซั่นที่ในตอนนี้เนี่ยเพิ่มมาทั้งหมดสามตัวผมของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด quest ที่แจกตัวละครตัวใหม่ quest ต่อมาก็จะแจกปืน Razorback ที่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ปืน Razorback แบบมี skin เนี่ยก็แน่นอนว่า quest ตัวนี้เนี่ยก็แจกแล้วนะ แล้วก็ตามด้วย quest สุดท้ายผมแจกปืน ไอ ซี อาร์ วัน ในระดับ Epic ในส่วนของรายละเอียดการทำ quest เหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงอาจจะทำคลิปแยกไว้ให้นั่นเองเนาะ และทางฝั่งของ quest เสริมผมในตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาสอง quest ก็จะมี quest แรกเนี่ยที่จะแจกในส่วนของตัวปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่เป็นลายใหม่ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของตัวละครตัวใหม่ผมที่เป็นระดับ rare เหมือนกันนะก็ใครสายสะสมก็เก็บกันได้นะ แล้วก็อีกหนึ่ง quest นะผมที่จะแจกปืน Call Dice ที่เป็นระดับ rare อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ค่อนข้างสวยผมก็อย่าลืมทำกันด้วยนะสำหรับ quest เสริมทั้งสองตัวนี้นะ และอัปเดตต่อมาผมในร้านค้า C ที่มีการเพิ่มปืนใหม่เข้ามาแล้วผมถ้าเป็นปืนระดับ Epic เนี่ยก็จะเพิ่มปืน Arctic ห้าสิบ Skin Hotspot อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาในร้านค้าให้แล้วนะ ในส่วนของปืนอื่นๆนะผมก็จะมีปืน เอ็ม สี่ ที่เป็นลายใหม่เพิ่มปืน อาร์ พี ดี ที่เป็นลายใหม่เพิ่มในส่วนของปืน เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด ที่เป็นลายใหม่ผมก็จะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับการอัปเดตในร้านค้า C และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดของ Battle Pass ซีซั่นที่ เก้า พร้อมกับ patch ใหม่ว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ